สวัสดีครับ ผมพี่วินัย จะมาส่งตรงข่าวสารวินัย คุณธรรม จริยธรรม ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องเบิกให้ตนเอง นายกา ตำแหน่งนักวิชาการคลังชำนาญการพิเศษ ขณะปฏิบัติราชการในฐานะผู้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกอง เอ ได้จัดทำใบเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของตนเองจำนวนสองครั้ง เป็นเงิน หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท และได้ตรวจสอบใบเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางดังกล่าวว่าถูกต้อง และลงนามอนุมัติการจ่ายในใบเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางดังกล่าวให้กับตนเอง โดยการเดินทางไปราชการไม่ได้เกิดขึ้นจริง พฤติการของนายกา เป็นการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง ฐานปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยทุจริต ตามมาตรา แปดสิบห้า อนุมาตรา หนึ่ง และกระทำการอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงตามมาตรา แปดสิบห้า อนุมาตรา สี่ แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลงโทษไล่ออกจากราชการ ครั้งต่อไปกลับมาเจอพี่วินัยในเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามและรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ